ผู้ชายก็เลยถามว่าพี่เป็นอะไรเนี่ย แกล้งอะไรไม่ได้แกล้งเลย ไม่ได้แกล้ง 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 ดิฉันแค่บอกว่าขอเพลงรักเขาข้างเดียวค่ะ ไม่ได้แกล้งเลยแกล้งอะไรไม่ได้แกล้งเลย หลับลึกหลับไหล โอ้โหเมื่อกี้แฟนดิฉันไลฟ์นะโหคนส่งของขวัญกันเต็มพึบพับพึบพับ นี่พอดิฉันไลฟ์ไม่มีเลยจ้ะกุหลาบกูเริบอะไรไม่มีไม่เคยส่ง ไม่เคยส่ง เดี๋ยวบอกกันไป ที่รักขึ้นไลฟ์สิคะ ไปไหนแล้วว่า เขาอุตส่าห์รีบขึ้นไลฟ์มาหาที่รักนะ พี่จอยเนี่ยพี่จอยอ่ะส่งให้แฟนหนูเยอะมากเลยอ่ะพี่จอยส่งให้หนูบ้างเลย พี่จอยส่งให้หนูบ้างเลย ไปเซเว่นอีกแล้วเหรอ นางไปเซเว่นเหรอ นางกำลังตอบกำลังตอบ ผู้ชายกำลังตอบ ผู้ชายกำลังตอบค่ะ ผมก็รอพี่ขึ้นและพี่มาเป็นอะไรก็ไม่รู้เอ้าตายแล้วผู้ชายงอน ผู้ชายงอนจริงทุกคนผู้ชายงอนจริง เขาบอกว่า ผมก็รอพี่ขึ้นและพี่มาเป็นไรไม่รู้ผมไม่อยากไลฟ์แล้ว ลีโอขึ้นไลฟ์หน่อย
แป๊บนึงพี่
ลีโอขา
ครับ
พี่รอลีโออยู่เนี่ย
รออะไรพี่
ก็รอไลฟ์กับลีโอไง ทำไมรีบ
พี่เลือกหาคำคมก่อน
ไม่ <laughs> อะไรนะ
พี่เลือกหาคำคมก่อน
หาคำคมอะไรไม่ได้หาคำคมอะไรเลย ไม่ได้มีคำ
ไม่ไหวแล้วพี่
ไม่มีคำคมอะไรสักอย่างเลย คือไลน์เลยดูกินแต่ขนมหน่อยดูหน้าหน่อยสิ อร่อยเหรอ
ครับ
จะไปเซเว่นเปล่า
มาอืม
มีเงิน20 บาทให้พี่เท่าไหร่นะ
10 บาทพอพี่อะ
เอาแล้วอีก10 บาทนะ
ผมเอาไปซื้อขนมพี่
เรียกหูมา จะไปเซเว่นเนาะ
ครับ
คุยกับพี่แอบแชทกับใครน่ะ
ใช้แบบใครพี่
เราจะขึ้นไลฟ์อีกเปล่าไม่ขึ้นแล้วเหรอ
เพื่อนพี่ผมกินขนมแป๊บนึงครับ
พี่รอนะ
ครับ
โอเคค่ะ งอนป่ะเนี่ย
ไม่พี่
งอนเปล่า
ไม่ครับ
กดอะไรนะกดอะไร
ผมไงพี่ผมกดออกจาก story
ดู story อย่างเดียว ดู story ฉ่ำใน IG แค่นี้นะ
ดูละดูไลฟ์พี่นั่นแหละ
อ่ะพี่ทำอะไรอยู่อ่ะ
พี่ก้มหน้าอยู่แล้วมองกล้อง แล้วพี่ก็ทำหน้าแบะ
ยิ้มหน่อย
ยิ้มอยู่พี่
รักเขาไหม
รักครับ
รักไปนานๆไหม รักจริงๆหรือเปล่า
จริงครับ
โอเค แค่นี้นะเดี๋ยวรอนะ
ครับ
โอเคค่ะ จบ ไว้ อะไรอ่ะแป๊บเดียว 4,500 อะไรงง 4,500 4,500 ทุกคน 4,500 อ่ะไหนลองส่งดอกกุหลาบส่งอะไร